สี่สิบ กว่าปีจริงๆ ประเทศไทยมีวิกฤตหลากหลายช่วงเลยนะฮะ นาทีนี้คือโควิด สิบเก้า นาทีนี้คือมันท้าทายที่สุดในชีวิตของคนเป็นนักบริหารมืออาชีพ
ในยุคหลังโควิด หรือเขาเรียกว่ายุค New Normal เราควรจะต้องทำอะไร ถ้าเราไม่ปรับ เราก็อาจจะแพ้หรือตายไป
บางปัญหาเนี่ยในการแก้ปัญหาเนี่ยระยะสั้นระยะกลางเนี่ย อาจจะต้องใช้หลายศาสตร์ เรียนเพื่อให้เข้าใจให้เข้าใจเพื่อให้รู้รู้แล้วทำได้แล้วปฏิบัติได้จริง
ห้าจี เนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในแง่ของการนำดิจิทัลเนี่ยมาใช้ประโยชน์กับวงการบันเทิง เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่เขาจะรอดพ้นวิกฤตเนี่ยคือเป็นการเปิดโลกทัศน์เลยนะครับ คิดได้รอบด้านก็จะสามารถที่จะได้รายได้มากขึ้น รอดพ้นจากวิกฤตนี้
สิ่งเหล่านี้มันมันต้องวิเคราะห์ให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันลดลงมากที่สุดใช้คำว่า set zero แล้วกัน
Set zero เลย
กรณีปัญหาโควิดเนี่ยมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทุกอย่าง oversupply หมดเลย
สองท่านเชื่อไหมครับว่าคราวนี้มันหนักมาก มันสาหัสพร้อมกันทั่วโลกอย่างที่เราบอก
ผมเชื่อว่ารอดครับ
เรามีอยู่ห้าโมดูลสำคัญ ที่ให้ท่านต้องมาให้ครบ